วันนี้ครับเพลงพี่จัดครูสอนว่ายน้ำมาให้ ก็คือครูเต้ ครูเต้เนี่ยนะคะเขาเก่งทุกท่า พี่เต้ถนัดท่าไหนมากสุดคะ
น้าหมายถึงท่า
ท่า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 ว่ายน้ำสิคะเออนั่นนะครับ
อ๋อ นี่เลย frog
frog style เหรอ ครับอ๋อ frog ไอ้จะไปแปลตรงตัวอย่างนั้นได้ยังไงล่ะครับ
frog style ท่ากบเออ อ้าว ก็ทำไม butterfly ท่าผีเสื้อยังเป็นอย่างนี้ได้เลยอ่ะ แล้วท่าท่าอย่างนี้ไม่ท่ากบอ่ะ
อ๋อ butterfly คือ อ่า butterfly คือผีเสื้อ แต่ถ้าท่ากบเนี่ยเขาเรียกว่า
ใช่
breaststroke
breaststroke คืออย่างนี้แต่แต่ผมไม่มีหน้าอกอะนะ
อ่าเนี่ย ก็ก็รู้ว่า breast คือหน้าอกผู้หญิง แต่ chest คือหน้าอกผู้ชาย แต่เขาก็เรียกว่าเป็น breaststroke ก็คือมันเริ่ม stroke ออกไปจากหน้าอกไง
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นหงายหลังแล้วไปเนี่ย ภาษาไทยเรียกกรรเชียง อ๋อ paddle หรือ
อ่า
oar หรือเปล่า
อ๋อแล้วมันคือกรรเชียงก็นึงคือพายเรือครับ แต่นี่เขาเรียก backstroke เออใช่ไหม
อ๋อ backstroke อีก
backstroke คือกรรเชียงครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ the front crawl
เขาเรียกฟรีสไตล์ไม่ใช่เหรอคะ
เออเขาเขาก็เรียกว่า freestyle ค่ะ แต่ freestyle ก็แปลว่าสไตล์อิสระอยากว่ายท่าไหนก็ว่ายท่านั้นนะครับ
อ๋อแล้วบังเอิญว่าไอ้ท่าเนี้ยมันเร็วที่สุดในท่าอื่นๆ
ใช่ไหมครับแต่เพราะอะไรนะพี่เต้ อ่า
คนก็เลยนิยมกันนะ แต่ถ้าน้องยังว่ายไม่ค่อยคล่องนี้เราเริ่มไงดีเนี่ย
ก็ต้องไปที่นะครับฝั่งน้ำตื้นนะครับ ก็คือ we have to go to the shallow end of the pool ฝั่งน้ำลึกคือ deep end แต่ถ้าฝั่งน้ำตื้นก็คือ
อ่า
the shallow end นั่นเองครับ
เราจะไปเยือนภาพยนตร์เรื่อง The Shallows นักโต้คลื่นสาวนามว่าแนนซี่โดนฉลามโจมตีขึ้นไปติดอยู่บนโขดหินกลางทะเล
The shallows
เธอจึงต้องหาทางเอาตัวรอดจากฉลาม และกลับขึ้นฝั่งให้ได้ก่อนที่น้ำจะขึ้นจนท่วมโขดหิน
อุ้ยน่ากลัวอย่างนี้เลยนะครับ
เราไม่ไปได้ไหม
โอ้ยไปดูดีกว่าครับคุณผู้ชม โอ้โห
โอ้โห พี่เต้พี่คิดคะ เรา splash มาถึงนี่เลยเหรอคะเนี่ย
โอ้โห ใช่ค่ะ splash ไปถึงนี่นะครับ น้ำกระจายไปถึงนี่เลยโธ่
น้ำมันเย็นนะชอบ
พี่เต้ครับ เมื่อกี้พี่เต้ชวนเราไปว่ายน้ำนะครับ You invited us for a swim
ใช่
แต่อยากจะบอกเลยนะครับว่า we would rather be on the rocks อ่า
พี่นะครับเยาวชนก็อยู่จะมาชวนกินเหล้ากินเหล้าอะไรน่าเกลียดมากเลย
On the rocks นะครับ ในกรณีนี้ก็คือ literally on the rocks ก็แปลว่าตรงตามตัวอักษรคืออยู่บนโขดหินจริงๆ on the rocks ไม่ได้แปลว่าเหล้าเพียวๆนะครับ ถ้าดื่มเหล้าเพียวๆต้องใช้ neat ที่แปลว่าสะอาดสะอาดไม่ผสมอะไรเลย แต่ถ้า on the rocks เนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับพี่เต้
ต้องมีน้ำแข็งดิ
อ่าน้ำแข็งกี่ก้อน
ก้อนเดียวพอ
ถ้าก้อนนี้ก็ต้องเป็น on the rock คือ on the rock คืออันนี้ไม่ต้อง on the rocks on the rocks
อ๋อ หลายก้อนก็ได้หลายก้อนก็ได้เอ่
เอ อ on the rocks ต้องใส่น้ำแข็งหลายๆก้อนนะโธ่เนี่ยนะครับ
อ โอเค นะครับโอ้มันมีหลายความหมายครับวันนี้ครับอันดับแรกเลยคือ rock นี่คือก้อนหินใช่ไหมครับ rock เนี่ยเป็นแนวเพลงก็ได้ใช่ไหมแต่ on the rock เนี่ยนะฮะมันหมายถึงว่าอย่างที่เรื่องของเครื่องดื่มเมื่อกี้ที่น้าว่าและรวมถึงว่าความยากลำบากของสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราก็ได้เหมือนกัน
โอ้
เออ
ยนั่นนะครับ พี่เต้เนี่ยชุดกำลังจะ on the rocks แล้วล่ะ
โอ้ ทำไมฟินจะตายอยู่เนี่ย
โอ้ยฟินเหรอครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ฟิน นะ
ฉลามมันจะมานี่
โอ้ยดีเลยจับทำ
เอ้ย
shark fin soup ซะเลยซึ่งจริงๆแล้วน่าสงสารเขาอย่าไปกินเลยนะครับแพงก็แพงนะประโยชน์ก็มีไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับบอกเลยว่าไปฉลามเนี่ยบางทีประชากรเขาลดลงมันหายากนะ
ครับ ใช่นะครับ นอกจากฉลามจะหายากนะครับ สถานที่แห่งนี้ที่นางเอกอยู่ เนี่ยเขาก็หายากเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เชื่อไปดูเขารายงานตัวตอนที่มาถึงกับน้องสาวเขาทางโทรศัพท์สิครับ
Hey sis, I just want to let you know I made it here. It took forever to find.
Hey sis, I just want to let you know I made it here. It took forever to find. Sis ก็คือ sister พี่สาว น้องสาวแล้วฝรั่งเขาทักกัน Hey ก็เหมือนเอาเฮ้ย เป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยนั่นเองครับ I just wanna let you know wanna ก็ want to ก็คือฉันก็แค่อยากจะให้เธอรู้ว่า I made it here แปลว่าฉันมาถึงที่นี่จนได้หรือฉันมาที่นี่ได้แล้วนั่นเองครับ make it นอกจากจะแปลว่าผลิตสิ่งนั้น แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามาหรือไปที่แห่งหนึ่ง หรือจะแปลว่ารอดก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเขาก็บอกว่า it took forever to find it takes ก็จะแปลว่าใช้เวลาเป็นปัจจุบันทั่วไปนะ it took แปลว่าใช้เวลาในอดีตเนี่ยนะครับผมและ it took forever โอ้ใช้เวลานานมาก นานเปรียบเปรยอย่างกับเป็นเวลาตลอดกาลเนี่ยนะครับ to find เนี่ยนะครับ อย่าลืม find แปลว่าเจอนะครับ แต่ถ้า look for จะแปลว่าค้นหา it took forever to find โอ้โห ใช้เวลานานมาก กว่าจะเจอสถานที่แห่งนี้นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เย็น ๆ แบบนี้ก็มาดูภาษาอังกฤษสนุก ๆ กับพวกเรา สาม คนในรายการ
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนังทางช่อง
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนัง
Mono ยี่สิบเก้า เท่านั้นนะครับ
พี่เต้ครับ พี่เต้
ครับ
พี่เต้ครับ ขึ้นขึ้นมาบนบนโคโคโคหิหิหินไหมครับผมนะครับ
หินน้องน้องเพลง
ผมผมกลัวว่าผมกลัวว่าตัวนั้นมันจะลากพี่เต้ลงไปกินในน้ำอะครับ
มันผมอยู่ในน้ำอยู่แล้วนะ ไม่ต้องลากไปกินช่วยด้วยช่วยด้วยน้องเพลง
อ๋อนะครับ
take my hand รับมือพี่เต้หน่อย
มือ มามามามือเพลงเพลงเพลง ทิ้งไปกับศพทิ้งไปกับศพ
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Mono ยี่สิบเก้า
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Mono ยี่สิบเก้า และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง ไอ จี TikTok Twitter และเว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอทโมโนยี่สิบเก้า
โมโนยี่สิบเก้าดอทคอม
ดอทคอม